เกิดเป็นคนจนต้องทนเหงาใจ อย่างนี้ รักเพียงข้ามปีก็มีอันลง ฟ้า ไม่ นึก ไม่ฝัน ว่ามันรวดเร็วง่ายได้ มันยากที่ต้องทำใจ ส่งเธอไปตามหาความฝันเคย วาดหวัง สองเดือนแล้วยังไม่เคยมีข่าว เงียบหาย เจอเธอ อีกครั้ง บนหนังสือพิมพ์เล่มใหญ่ ได้เป็น ดาราดังฝัน นางลืมเจ้าลืมฝั่งคลอง เจ้าลืมทุ่งทอง เคยได้ครองความรักร่วมกัน รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจแน่นอน ฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ้อนเท่าไร
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้นะครับ ราคา ย่อมเยาวนะครับ นะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครว่า Ks Sound แพงชุดถูกก็มี นะครับ แล้วก็เสียงดีด้วยนะครับ เป็น สิบสอง นิ้ว เอ พี Audio นะครับ เสียงกลางเป็น แปด นิ้วแบรนด์ Taurus นะครับ แล้วก็ Power Amp เป็นของแบรนด์ Audio Cord นะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยนะครับ กับราคา ประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับ กับงานติดตั้งคุณภาพสูง นะครับ ต้อง Ks Sound เท่านั้นนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ